ผมเจ้าคือชั้นมามื้อนี้เจ้าตัดขายบ่ผมเจ้าน่ะ ขาย ได้จักล้าน
ขายเลยซื้อครีม
รอได้จักล้านเจ้าขายผมนะ
หาแสได้
ทั้งเอ้ยทั้งน้องเอาผัวคนเดียวกันได้บ่ได้ โอ้คันผู้ใดมาจุดนี้ถือว่าได้กำไรเด้อทุกคนเอาเอ้ยได้น้องถือว่าเอาน้องได้เอ้ยโดดบ่ได้ได้น้ำตื้นเนาะสิอาบได้นี่ สิมุดได้นี่นะน้ำตื้นๆนี่นะบงนี่ได้ ไปใช้หม่องบ่เฮ้ย ใช้หม่องบ่ พออยู่แล้ว
ห้าโมง
ไปหาหม่อง หม่องเฮียบ่ <laughs> ถามไปใช้หม่องบ่เขาว่าไปหาหม่องว่ะ <laughs> ยานเด้ ยานลมเด้ โอ้ มันจะข้างน้ำแรงนี่คักทุกคน นี่มาแต่ทางไหนนี่จูแต่ละเยอะไง
เดี๋ยวม่วง
โอ้เบิ้ลมันน้ำมากาเนาะเบิ้ลมันน้ำเชี่ยเนาะ เออ ในป่าตัวนึงไปใช้หม่อง มื้อเช้าผู้บ่ไปยามบ่ทรึบบ่ทรึบบ่แม่บ่ เออมื้อเช้าไปยาม ไปนำได้บ่ผู้เช้า ไปนำได้บ่
ไอ
ค่อยไปบ่ได้นะอุ้มบ่ได้มา
เก้าเก้า
ฮะ เออ
เอาเดา ไปเอาได้เอาเดา
จักว่าเอาอย่างเนาะ
เอาเดา
โอ้ทางนี้แจ่มเฮ้ย แจ่มแจ่มแจ่มนี่ ผู้สาวนี่ สาวเวียกคนงาม ว่านนี่มึงไปใช้ว่านนี่ ว่านนี่จะไปใช้
ไปให้
ไปให้เฉพาะค่อยไปเฮือนเจ้าว่านนี่บ่เห็น
เคยไป เชียงใหญ่
บ่แม่นว่าจะไปดองเมื่อวานนี่ บ่ได้ไปเนาะ ไปกับไผไปให้นะ ไปกับผู้บ่าว
โอ้ย
ได้แล้วว่าผู้บ่าวนะ
นี่นะใครสิมันเท ได้
คือว่าเว้าจังได้ผู้บ่าวแต่ดุนแหละยังบ่ได้อยู่ อาบ่สิหาให้ คือบ่อาบอนมันเลิกๆบ่พูนบ่ซะเผื่ออาบทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวไป โจ้
บันชวนผู้สาว ปาผู้สาวมีแต่คนงามๆเลยทุกคน <laughs> อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งเลย ผู้สาวสามคนต้องอาบจุดนี้เลยพี่น้อง วิถีชีวิตสาวลาวบรรยากาศยามแลง สาวลาวนี่เวลาอาบน้ำนี่ต้องเอาก้อนหินมาขัดแขนขาเด้พี่น้องให้มันขาวให้มันงามให้ผู้บ่าวมัก <laughs>
โดดดูโดดบ่ได้ได้น้ำตื้นเนาะสิอาบได้นี่ สิมุดได้นี่นะน้ำตื้นๆนี่นะมองนี่ได้ บ่คือมองชาวเพออาบน่ะเลิกกะลิมองนั่นน่ะ ตารางบ่ได้เลี้ยวบ่ โอ้ว่าภาษาลาวบ่ได้ เจ้าน่ะเจ้าได้อยู่แล้ว
ไปขยัน
<laughs> ต่อเมียจุไหนต่อจุตี เวกต่อเมียจุไหนเนี่ยต่อจุตีต่อเมียจุไหน
น่ะดัง ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รักเจอน้อง
คือปั้นจะตะเมาเนี่ยต่อเมียอยู่ในตะวันต่อเลย
ไปปั่นเดี๋ยวจะเมาพี่สิ
ปั้นเลย
ไอ้มันเดี๋ยวบอกกันอ๋อดีกว่า
อ๋อยัง
ไม่ปั่นก็จะเมาบนแต่มุกหมักว่าไม่ปั่นเลยนะ
คือได้หมักคือปั้นคือมักเลย
แม่ลอกไปนี่นะ
น่าแกโลกไหมโลกคือชกคือใครน้ำโน่
พูดเอาเอาไปพูดเอา
ม่วนเนาะอาบน้ำยามแลงเนาะผู้สาว
น้องจะบอกพูดนะนะ น้องจะบอกพูดนะนะ ชิ้นคือกันเลยเนาะ อ๋อพ่อจากชิ้นคือกัน ผู้นั้นโมแม่นผู้นั้นนะ ผู้นั้นละโมแม่นน้องเจ้า น้องมดคือผู้นั้นชิ้นคือเจ้าค่ะ ผู้นั้นคอยว่าน้องเจ้าได้ชิ้นคือกัน ฮั่นเฮ้ย แต่เจ้าสองคนนี่มักมักคือกันไม่คอยเบิ่งนี่ เจ้าว่ามักผัวคนเดียวกันเอาได้บ่ ทั้งเอ้ยทั้งน้องเอาผัวคนเดียวกันได้บ่ได้ โอ้คันผู้ใดมาจุดนี้ถือว่าได้กำไรเด้อทุกคนเอาเอ้ยได้น้องถือว่าเอาน้องได้เอ้ย
สาวไข่บ่จะบ่ไข่บ่ ไข่หรือมึงไหม
อันไหน
ฮะ
เอามาห้าไหน
มาห้า
โอ้
โอ้
เรา
กีนะนะละมือกีละ
ไม่ใช่มาเวียนเลย
บ่ น่ากีละ มาโตกี
เอามาเวียนบางร้าน
เว้ย
วีวีบางร่าง
บางรางบ่ได้ไง
บาญาลา
อ่า เอาไปช่วยกระยากปะไหน บ่เอาดงกระยากปะไหน <laughs> ผมเจ้าคือชั้นมามื้อนี้จะตัดขายบ่ผมเจ้าน่ะ ขาย ได้จักล้าน
ขายเลยซื้อครีม
เราได้จักล้านเจ้าขายผมนะ
ห้าแสน
ได้ห้าแสนโอ้มาหาก่อนผมเรายาวเลยทุกคน ที่ว่าแถวเขตชนบทนี่เวลาผมมีเงินนะถ้าว่าผมยาวๆแล้วก็ตัดผมขาย คือขายน้อยเถอะบางคนเขาขายได้เป็นชองล้านสามล้านได้ ผู้หญิงเขาจะหักษาผมเขาช้าให้มันรกๆเป็น สีดำเป็นเงางามแล้วก็เวลามันเวียดมาเวียดจะได้แล้วก็ขายให้เวียดเวลาขาดเขินบ่มีเงินซื้อข้าวแป้งน้ำแดงเนาะ คือบ่ตัดขายมันเลยบ่ ตัดจนมันร้อนมันเลยบ่ได้บ่ ตัดจนร้อนมันเลยจะจะขายได้เงินหลาย
ไอ้ต่อไหม
อ๋อยังใช้หมวกเจ้ากะ
เราตาม
<laughs> แผ่หัวเลยให้เขาเอามาเลย
อันเดียวตามเดียวต่อเย็นตามเดียวโต
ค่ำเลยปานใดสิอาบบ่หนาวบ่
โอ้เขาขัดแข่งขามันง่ายโดนได้ สาวสวยสาวสวยบ้านป่าสามคนเด้อ เรียกผู้ใดใจกระเจ็บเรียกมาสามเลย สาวงามย้อนอาบน้ำเสละน้องทุกคนมันมีบาง
บ่อาบน้ำบ่ อาบหรือบ่ สาวจังคนงามเดินนี่เด้อทุกคนเด้อ สบายดีสาวจัง
ให้ดี
ใช้เจ้าสิอาบอยู่บ่ไหนยาว
คุณ
อยู่พุ่น ถ้ามันค่ำก่อนบ่ ลัดน้ำผู้บ่าวมื้อแรง
บ่มี
เจ้าเนี่ยมาอาบผู้เดียวนี่มื้อแรงนี้จักว่าถ้าให้ค่ำแล้วให้ผู้บ่าวลงมาลัด บ่มีบ่
บ่มีผู้ว่า
บ่มีผู้บ่าว เจ้าบ่มักเลือกหลาย
บ่เลือก
คนงามคนงามบ่มีผู้บ่าวแล้วมีแต่ชองแนวคือเจ้าเลือกหลาย หนึ่งชองมากแล้วเจ้าบ่ทันอยากได้ผัวอยากได้อยู่บ่
อยากได้
อยากได้ อายุจักปีก็เจ้าน่ะ ถามอายุจักปีนะโห จักปีอายุน่ะ
สิบหก
สิบหกปี อยากได้อยู่ดิ เอาไป
เอา
เอา อย่าตัวอะไร
ก็ตัว
อาจหาให้บอกเป็นเอาไอ้ดอก อาร์ เอฟ ซี ฟังไทยเอาบ่ เอาทุกคนรถมาเลยทางหลังบุ เดี๋ยวเขาลีกรถก่อนเฮาเอ้าเขามีบอลลีกเลยเนี่ยรถไถ มา
จ้าเลย
มีทางลีกบ่ เขาต้องได้ลงบ่ ปาตัว เขายานดิ ข่วงช้างทั้งลุ่มมาตียุดๆเลยทุกคนนะ
อะไร
ยากเนาะเวลาลีกกันเนาะ เวลาพบกันต้องยากเลยทุกคนได้ ค่ำเลยคือยังบ่อาบอยู่โดดดู โอ้เลิกเติมเนาะพอนั้นเนาะ เออเรานั่งเนาะคิดว่าเรา ยืนได้ มองนี่ต้องได้นั่งอาบเลยทุกคนนะมันบ่เลิกปานใดเด้อ
เอาดูแบบเป็นสาวเนาะ